รถ3ครับ นี่ไหนได้แบงค์อะ
สไนเราตายเหรอ
ตายแล้วครับ
โอ้โหทูเน็ตอยู่นี่ทูเน็ตอยู่นี่ทูเน็ตอยู่หลังธนาคาร
เนี่ยนะเห็นจุดยังเห็นจุดยังผมรอดแล้วจุดยัง
ตายแล้วตายแล้ว แตกแตก
เดี๋ยว
ลงมาลงมาอีกคนนึงดิ
แตกหนึ่ง
ในเกิดยิงอีกไอ้สัตว์
โอ้เก็บของจ้าฟรีเดย์จ้าโอ้
ใช้กระสุนอะไรอ่ะ
ผมใช้ซีแม็กมีป่ะ
ชื่อโอเกอร์ ไม่ใช่หรือยังไงวะ
อะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันปรับเป็น100เซิร์ฟนะ
แตกแตก
นะเว้ยกูยิงได้ต่อไป
เออมึง
ขนาดนั้น
โดดมาจากเขาอีกตัวเห็นป่ะ
ไม่แตกว่ะ
โดดมาจากเขาอีกตัว
แตกสองแตกสองแตกสองใจเย็นเปล่า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย ในเมืองมันมีดอกมงดอกแม็ก แม็กกูไม่มีเนี่ยไอ้เหี้ย แกะฉันเลิก
ตายไหม แตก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  โดดหาพ่อไงสัตว์
ยาหมด
ในดอก
ปืนก็จะหมดลูกอีก
แตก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 
ไปเกิดได้ไปเกิด
ผมอยากจะเอาวีเดมาเล่นนะ
แตกหนึ่ง
แต่ผมเอาวีเดลงแล้วนะ
แตกสอง
เมื่อกี้แกโผล่หัวมันยิงไงยิงกระสุนลงพื้นเมื่อกี้พี่กระโดดมันไม่ได้ยิงถึงขั้นแม่นมากนะ
มันก็ไม่แม่นมากหรอกพี่มันก็ธรรมดามันไม่ได้โปรหรอก
แกโผล่หัวไปไง
ใครฟาร์มอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย
เดี๋ยวดูความเกิดตรงไหน
อยู่ตรงอุโมงค์อ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันพี่ตกใจหมดเลย
แตกสาม